มังคุด หนึ่งในความอัศจรรย์ของผลไม้ไทย ที่มีสรรพคุณช่วยเสริมสร้างสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพมากมาย มังคุดจึงถูกนำมาบรรจุเป็นการ์ซีเนียแคปซูล ในรูปผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สะดวกในการรับประทานง่ายต่อการดูแลสุขภาพ นอกจากนั้นซีเบสยังช่วยเสริมสร้างผิวพรรณให้ผุดผ่อง ซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญ คอลลาเจนจากปลาทะเล และสมุนไพรกว่า 10 ชนิด รวมไว้ในซีเบส เพื่อเสริมสร้างผิวพรรณให้ผุดผ่อง ขาวอมชมพู สะโพกกลมกลึงทรวงอกอวบอิ่ม เต่งตึง ยกกระชับดุจสาวรุ่น ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ช่วยประจำเดือนเป็นปกติ ไบรท์ แอนด์ สไปรท์ ผิวขาวกระจ่างใสใน 4 สัปดาห์ ด้วยสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส และส่วนประกอบที่สำคัญจากสมุนไพร ไบรท์ แอนด์ สไปรท์ ช่วยป้องกันและลดการเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆ ในร่างกายเซเว่นวอนเดอร์ครีมบำรุงผิวหน้า อัศจรรย์ผิวสวยภายใน 7 วัน ลดริ้วรอยและรอยหมองคล้ำ ชั่วข้ามคืน ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ใบหน้ากระชับ เมคอัพติดทน เปล่งประกายไร้สิวผิวเนียน เหล่านี้คือส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์จากผลงานการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทย ร่วมสนับสนุนสินค้าไทยคุณภาพมาตรฐานตลาดโลก